せない。終わらせない夢の先、終われない未来だろう。信じてみろ、自分だけに。
ครับเราอยู่กับ map อะไรอะเนี่ย อ่านให้ฟัง
Escape Running
Escape Running ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค วันนี้เราจะไปถึง stage boss ให้ได้นะครับ แบบไม่ต้องเข้าประตูบ้านนี่ ไปเลย
ใช่เพราะผมเข้าได้แล้ว เพราะว่าตอนนั้นผมไปนั่งเล่นฟาร์มมา
ตอนนี้พวกเราก็มีตังค์เท่ากันใช่ไหม160
แต่ก็ช่างมันเถอะ ใช่ ผมมี160 ตอนนี้
ผมจะขอเรียกมันว่าไอ
ช่วยด้วยสีฟ้าแล้ว
ผมจะขอเรียกมันว่าไอผีหัวขาดแล้วกันนะครับ
เฮ้ย ใจหมด
อ่ะล่ะคุณผ่านมาได้หรือยังครับคุณลี
3 2 1โดดข้ามแม่1 2 3มันใจเอือก มันตาย
เออ ผมจะไม่ตายครับ ผมยังโหด ผมผ่านมาได้แล้วครับ
ผมยังไม่ผ่านเลย เพราะว่ามันมีคนใดคนหนึ่งเป็นหลายลักทีมอ่ะว้าวโอ้โหทั้งตันสองทาง
โอ้ผมเจอไอซี่ด้วยล่ะครับ มันมีซี่หัวโตอยู่ทางนี้ด้วย
รอผมด้วย อ๋อผมเห็นแล้ว
ชุบชุบ
โดดข้าม
อ่าฮะผมได้ save
สามารถโดดข้ามเอือก
ผมมาถึง save สปาแล้วนะครับ
อ๋อดี
โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราไปทางนู้นได้เลยนะครับ ไปเลยตัด โอเคนะครับ เราก็มาถึง stage 2แล้วนะครับ ไป stage 3กันเลย
เข้าประตู Ender Dragon เอ้ยไม่ใช่
อ่ะฮะ เราอยู่ที่ stage 2แล้วนะครับผม
หวังว่า